สวัสดีครับ อยู่ผมเกมจาก GUNSEEN นะครับ วันนี้นะครับขอพาทุกคนมารีวิวรถยนต์ที่เป็นที่เรียกได้ว่าสานต่อยอดความสำเร็จมาจากรุ่นที่แล้วนะครับ คันนะครับผมวันนี้คือ MG ES นะครับ เป็นรุ่น Minor Change นะครับ มาจากรุ่นที่แล้วอย่าง MG EP นะครับที่ค่อนข้างที่จะขายดิบขายดี เปิดตัวก็คือยอดจองกวาดเกลี้ยงนะครับ รถรอส่งมอบนานกันเป็นข้ามปีเลยทีเดียวสำหรับ MG ES นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะว่ารถทรงสไตล์ Station Wagon จะกลับมาฮิตกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าคนขับสมัยนี้จะกลายเป็นทรงสไตล์พ่อบ้านกันไปหมดแล้วนะครับ MG ES นะฮะเปิดราคามาที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทุกคน หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมราคามันก้าวกระโดดจังนะครับจาก EP คันเดิมเนี่ยราคาที่เราๆเจ็ดแสนแปดหมื่นนะครับคันนี้เพิ่มมาโอ้โหแสนกว่าบาทเลยนะครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วคันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงที่เยอะมากๆนะครับไม่ได้เอา MG EP คันเดิมมาแค่ปรับเปลี่ยนหน้าตาใหม่เท่านั้น แต่ว่าเขายังเปลี่ยนในส่วนของ ระบบทางวิศวกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวใหม่ชนิดใหม่นะครับวิ่งระยะทางได้ไกลมากขึ้น และรวมถึงของมอเตอร์ขับเคลื่อนที่มีพละกำลังมากขึ้น แรงบิดมากขึ้นนะครับทำให้รถคันนี้กระฉับกระเฉงอัตราเร่งดีมากขึ้นขับสนุกมากขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นยังไม่พอยังมีออปชั่นความปลอดภัยที่จัดมาแบบเต็มเหนียวนะครับ เป็นสิ่งที่ MG EP เดิมเนี่ยไม่มีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ปรับความเร็วแปรผันตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติ ระบบป้องกันรถยนต์ไม่ให้ออกนอกเลน และควบคุมรถให้อยู่ในเลน และรวมถึงมีกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะครับ เรียกได้ว่าราคาที่อัพขึ้นมาถ้าแลกกับในส่วนของออปชันที่ได้ และ มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนไปอันนี้ผมมองว่ามันเป็นราคาที่สมเหตุสมผล ขออนุญาตแทรกเสริมสักนิดนึงนะครับมาเป็นเรื่องเกร็ดเล็กน้อยนะครับที่ผมอยากจะแชร์ให้ฟังก็คือจริงๆผมเห็นด้วยนะกับการที่เขาเปลี่ยนชื่อนะครับเป็นชื่อ ES นะครับเพราะว่ามันจะได้สอดคล้องกับในส่วนของรุ่นอื่นๆของเขานะครับในไลน์การผลิตก็คือพวก ZS GS HS VS อะไรทำนองนี้นะครับอยู่ๆแบบรุ่นก่อนหน้านี้ที่ขาย EP เนี่ยคือชื่อมันไม่สื่อเลยนะครับอย่างน้อยตัวใหม่ ES นะคือมันเป็นลงท้ายด้วย S นะครับอย่างน้อยคนก็จะได้รู้นะครับว่าเฮ้ย ไอชื่อลงท้าย S เนี่ยมันเป็นแบรนด์ mg แน่นอนอะไรเงี้ยคืออย่าง Honda เขาก็มีชื่อ ซี อาร์ วี เอช อาร์ วี บี อาร์ วี อะไรเงี้ยคือใครที่เขาอยู่ห่างจากวงการรถยนต์นะคือเขาได้ยินชื่อลงท้ายประมาณนี้แม่งเป็นของแบรนด์นี้แน่นอนนะครับดังนั้นก็รู้สึกโอเคนะครับกับการที่เขาให้ความสำคัญกับการตั้งชื่อ naming นะครับมันก็เป็นส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้คนสามารถจดจำ branding ได้ ดูดูครับทุกคนดีไซน์ด้านหน้าเรียกได้ว่าโอ้โหนะครับถ้าใครเห็นคันนี้วิ่งผ่านมาเนี่ย ผมตีเลยครับร้อยละแปดสิบเนี่ยไม่รู้เลยครับว่ามันเป็นรุ่น Minor Change ของ MG EP คันเดิมนะครับเพราะเรียกได้ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปแบบโอ้โห เยอะมากๆนะครับจำไม่ได้ไม่มีเค้าโครงเดิมเหลืออยู่เลย ใครจำภาพ อี พี คันเดิมไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นภาพแทรกมาให้ดูเปรียบเทียบกันชัดๆไปเลยนะครับ อันดับแรกเลยคือกระจังหน้าเนี่ยหายไปแล้วนะครับ จะเป็นในส่วนของดีไซน์ที่แบบว่าเป็นปิดทึบแบบนี้เป็นรถไฟฟ้าที่แบบว่าเออใครเห็นแล้วก็มัน make sense ดี จุดชาร์จอยู่ที่เดิมนะครับด้านหน้าโลโก้ mg ย้ายมาอยู่ที่ด้านบนฝากระโปรงตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีการเล่นแถบนะครับเป็นสีดำเงานะครับตรงนี้ผมมองว่ามันเข้ากันได้ดีทำให้เส้นสายรถมันรับกัน ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ มีไฟ Daytime Running Light เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบแล้ว คันเดิมมันเป็นฮาโลเจน เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติสำหรับดีไซน์ชายสเกิร์ตด้านล่างตรงนี้นะครับ มีความคล้ายคลึงกับของ mg สี่ ที่เราเคยรีวิวกันไป มันก็จะเป็น ดีไซน์ language ใหม่ของทาง mg นะครับ ที่จะทำรถหน้าตาดีไซน์ประมาณนี้ออกมานะครับ ก็จะดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ตัวกล้องด้านหน้านะครับ ผมชอบกล้องแบบนี้นะที่แบบว่าซ่อนไว้แบบเนียนๆ ไม่ต้องมีจุดนูนออกมานะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องมองรอบคันนะครับ บริเวณด้านหน้า ด้านข้างและด้านท้ายเป็นกล้อง Around View Monitor และในส่วนของเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรงนี้ครับด้านล่างนะครับ จะทำงานคู่กับบริเวณกล้องจับเลนด้านบนนะครับ จะทำงานเป็นระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ และ Lane Keeping Assist นะครับ เป็นระบบช่วยเหลือนะครับ ในยามที่เราเมื่อยล้านะเป็นไงครับดีไซน์ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันต่อ ดูด้านหน้าแล้วก็มาต่อด้วยดีไซน์ด้านท้ายนะครับ คันนี้ดูผ่านๆอาจจะเหมือนว่าเอ้ยมันเป็น shape เดิมของ mg ep เดิม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เทียบดีๆนะฮะ ดีไซน์ไฟท้ายกับตัว shape ฝากระโปรงหลังก็คนละชิ้นแล้วนะครับ ตรงนี้มีการเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับ รวมถึง detail ไฟภายในด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวลักษณะเป็นเส้น แอล อี ดี Light Guiding เป็นรูปตัว Y แนวนอนนะครับ เฉียงแบบนี้ กลางคืนดูสวยดีนะ กระจกด้านท้ายบานไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เวลามีผู้โดยสารนั่งก็อาจจะ ต้องชำเลืองมองกันสักหน่อยนะครับ มีสปอยเลอร์ท้ายมาให้ และกันชนท้ายครับ มีเซ็นเซอร์บอกระยะถอยหลัง รวมถึงกล้องมองถอยด้วยนะครับสำหรับ diffuser ด้านท้ายนะครับ จะเป็นชิ้นสีดำด้านนะครับ ดีไซน์ก็เป็นคล้ายๆกับ mg สี่ แล้วนะ เป็น ซี ซี ที ที แบบนี้ เปิดท้ายให้ดู นะครับเป็นฝาท้ายแบบช็อคอัพธรรมดาสำหรับพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเรียกได้ว่า อันนี้เป็นที่น่าพึงพอใจนะ ดูใหญ่โต พอสมควรนะครับ แล้วก็มีความลึกมากๆนะครับ อันนี้ต้องเอาตัวเข้าไปในรถเลยถึงจะเอื้อมถึงข้างหลัง มีม่านบังสายตามาให้ชิ้นนี้นะฮะ ถอดออกได้ถอดออกได้ และตัวเบาะเองก็สามารถปรับพับเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับนี่เพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระนะครับ ใครมาดูอาจจะเห็นว่ามันเอ้ยไม่ได้แฟลตเรียบนะครับ แต่จริงๆแล้ว trick ลับ mg นะครับ ชิ้นนี้นะครับสามารถปรับขึ้นมาได้ มันก็จะเป็น แฟลตเรียบเสมอกันไปละนะอ่าด้านล่างไม่มียางอะไหล่นะครับ เป็นชุดปะยางนะครับ แต่ว่ามีหลุมยางอะไหล่มาให้ ไปหาซื้อยางอะไหล่มาใส่เองได้ อันนี้ก็ play safe นะฮะ ฝาท้ายน้ำหนักกำลังดีนะครับ ด้านข้างคงจะเป็นสิ่งเดียวนะฮะที่ต้องบอกว่าเหมือนกับ เอ็ม จี อี พี ที่สุดเพราะว่า เป็นโครงสร้างตัวถังเดิมแชสซีเดิมครับก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้มากนะครับสำหรับ ดีไซน์ตัวถังนะครับประตูก็ต้องบานเดิมดีไซน์กระจกด้านท้ายก็เหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนแปลงและเห็นได้ชัดก็คือในส่วนของล้อแม็กนะครับล้อแม็กมีการอัปเกรดนะครับจากของเดิมเป็นขอบ สิบหก นิ้วลายแบบว่าค่อนข้างที่จะเฉยๆธรรมดาสักนิดนึงแต่ว่า ตัวใหม่นี้เป็นล้อใหญ่ขึ้นนะครับ สิบเจ็ด แล้วก็เป็นลาย multi-spoke ครับเป็นสี two-tone แบบนี้กระจกมองข้างนะครับมี กล้องด้านข้างติดไว้นะครับสองข้าง และในส่วนของมือจับประตูเล่นสีโครเมียมนะครับและมี keyless entry มาให้ด้วยราวหลังคานะครับมีมาให้นะครับเหมือนเดิม นะครับเป็นรถสำหรับครอบครัวรถอเนกประสงค์นะครับก็เอาไว้ขนสัมภาระอะไรต่างๆมิติตัวถังนะครับมีความยาวขึ้นกว่า เอ็ม จี อี เอส เล็กน้อยนะครับตัวถังทั้งหมดมีความยาวที่ สี่พันหกร้อย มิลลิเมตรนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด มิลลิเมตร ความสูงตัวรถนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม มิลลิเมตรและระยะฐานล้อยาว สองพันหกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรโดยรวมลงตัวดูดีครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเปิดประตูเข้ามาดูภายในนะครับของ MG ES นะครับ อุ๊ยโอ้โหประตูเตี้ยเว้ยเดี๋ยวนะอืดอ่ะ อ๋อพวงมาลัยมันปรับไว้ต่ำนะครับ ขอปรับขึ้นหน่อย อ่าปรับเข้าออกได้ด้วยนะครับพวงมาลัยปรับสูงต่ำเข้าออกได้สี่ทิศทางนะครับ อ่ะดูภายในกันนะครับเป็นไงคนละคันเลยใช่ไหมก็เรียกได้ว่ายกแดชบอร์ดทิ้งนะครับเอาตัวใหม่เข้ามาหมดเลยนะครับดีไซน์ก็จะเป็นตามสไตล์ เอ็ม จี ยุคใหม่นะครับก็เป็นแผงคอนโซลจอตั้งขึ้นมาเข้าหาผู้ขับแบบนี้ นะครับแล้วก็มีพวก เล่นเส้นสายอะไรต่างๆนะครับตรงนี้เป็นลายแบบว่าสีอลูมิเนียมนะครับตัวนี้ทำให้รถดูหรูและสว่างขึ้นมาชัดเจนนะนะชัดเจนมากๆครับกับชิ้นตรงนี้ นะครับจะเป็นสีที่เรียกว่าเอ้ยออกแบบดูดีนะจริงๆแล้ววัสดุเป็นพลาสติกแหละแต่ว่าทำสีให้แบบเป็นเหมือนอลูมิเนียมนะครับ ผิวสัมผัสใช้ได้คันเกียร์นะครับเป็นเกียร์ดีไซน์จานหมุนแบบเดิมนะครับมีที่วางแก้วสองแก้วครับตรงนี้นะครับ ดีไซน์เป็นแบบสองเลเวลนะครับเป็นชั้นบนและชั้นล่างชั้นล่างเอาไว้วางของนะครับต่างๆแล้วก็ เป็นช่อง ยู เอส บี ครับที่ชาร์จไฟตรงนี้นะครับหน้าจอนะครับเป็นหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับนะครับรองรับ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้แล้วก็มีระบบ iSmart สั่งการคำสั่งเสียงนะครับรวมรวมถึงพวกเชื่อมต่อ Mobile Application นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับทรงท้ายตัด D shape เรือนไมล์เป็นแบบ Full Digital แล้วนะครับของเดิมเป็นแบบผสมผสานไอ้พวก แผงแดชบอร์ดด้านล่างตรงบุนุ่มตรงนี้กับพวกบุนุ่มข้างประตูเนี่ย นะครับ ปกติรถทั่วไปจะเป็นชิ้นหนังบุนุ่มนะแต่อันนี้มาแปลกนะครับเป็นผ้าคล้ายๆผ้ายีนนะครับ ก็จริงๆดูสวย feeling ดีนะครับแต่ว่าดูแลรักษาก็อาจจะอีกเรื่องหนึ่งนะครับหนังก็เช็ดง่ายกว่านี้ถ้ามันเลอะเทอะอะไรก็จะ ยากนะครับต้องไปหาพวกแปรงมาโคงมาขัดอะไรกันเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ตัวเบาะนะครับตัวเบาะมีชิ้นฟองน้ำที่หนามากต้องบอกว่าเบาะ ออกนุ่มและ ก็ค่อนข้างที่จะ โอบสรีระได้ดี นะครับ เป็นชิ้นวัสดุ คล้ายๆกับข้างประตูแหละ เป็นแบบคล้ายๆเอ่อ ผ้ายีนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นหนัง พี ยู นะฮะ ปรับไฟฟ้านะครับ ฝั่งคนขับ ฝั่งผู้นั่งปรับมือ กระจกมองข้างตัดแสงออโต้นะครับ ซันรูฟ เอ็ม จี อี เอส จะไม่มีซันรูฟทั้ง อี พี อี เอส จะไม่มีเลย จะมีแค่ในรุ่นของ แซด เอส นะครับ เอ็ม จี สี่ ก็ไม่มีนะ เอามาดูการขึ้นลงของเบาะนั่งแถวหลัง ต้องบอกว่าประตูเนี่ยมีความกว้างพอสมควรเลยนะ เออ มันเข้าง่ายดี นะครับ ผมเข้าข้างหน้าเมื่อกี้หัวยังชนเลย เออ แต่ข้างหลังเข้าได้ อย่างที่บอกเบาะมันเป็นแนว อวบๆอิ่มๆอ่ะ มันดู หนาแล้วมันก็ดูแบบเอ้ยเหมือนจะนั่งไม่สบาย แต่จริงๆแล้วนั่งทางไกลอาจจะดีก็ได้ เพราะว่ามันมันหนุนตัวมันจะทำให้เราแบบว่าไม่จมนะครับ พื้นที่ เหลือๆนะครับ สบายนะครับ ตรงนี้หลังข้างบนก็เหลือๆเหมือนกัน นะครับ มีที่พักแขนมาให้ด้วยนะครับ ปกติ เอ็ม จี จะไม่ค่อยให้ที่พักแขนข้างหลังมา แต่รุ่นนี้มีด้านหลังนะครับ ก็จะมีที่วางของกระจุกกระจิก แต่ว่าช่องชาร์จไฟครับ เป็นปัญหาเหมือนด้านหน้าเลย คืออยู่ต่ำนะครับ ต้องก้มไปเยอะๆนะครับ กว่าจะหยิบได้ แล้วก็ตรงบริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ จะมีลมออกมาจากบริเวณโซนหน้าด้วยนะ แต่คือจุดประสงค์หลักคือเขาไม่ได้มาเป่าตัวเรา จุดประสงค์หลักของเขาก็คือนะครับ เอาลมข้างล่างเนี่ยมานะครับ ระบายความร้อนด้านล่างนะครับ เพราะว่า ตรงด้านล่างเนี่ยจะมีท่อดูดอากาศอยู่เอาไว้ระบายความร้อนแบตเตอรี่ที่อยู่ ด้านล่างตรงนี้นะครับ แต่ก็ช่วยได้อยู่เพราะว่าไอเย็นมันก็จะจะลอยขึ้นมาบ้างนะครับ ก็พอได้ครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องกลิ่นเท้าหรือเปล่านะ ถอดรองเท้านี่ เพื่อนรู้หมดเลยนะว่าตีนเหม็นน่ะ ทัศนวิสัยของกระจกบานหลัง กว้าง กว้างเลยนะครับ นั่งแล้วก็ ไม่น่าเมานะครับ เพราะว่า มุมมันไม่อับ ก็เป็นรถครอบครัวแหละครับ ท้ายแวนแบบนี้นะครับ นั่งหลังก็ต้องให้มันนั่งสบายกันนิดนึงสำหรับแบตเตอรี่ที่เพิ่มมานะครับ มีขนาด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ ระยะทางที่เคลมไว้นะครับว่าวิ่งได้สูงสุดนะครับก็คือ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ เอ็ม จี อี พี รุ่นเดิมนะครับ เคลมไว้ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ พละกำลังเยอะมากขึ้นนะครับ อี พี เดิมเนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิด สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แต่รุ่นนี้นะครับ อัปเกรดมาใหม่เป็นแรงม้าสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ อัตราเร่งดีกว่ากระฉับกระเฉงกว่าพอตัวเลยนะครับ แล้วก็ชุดที่ชาร์จนะครับ มีการอัปเกรดนะครับ ตัวกระแสไฟในการชาร์จเข้าไปนะครับ ของเดิมเนี่ยจะชาร์จกระแสไฟได้สูงสุดเนี่ย ห้าสิบ กิโลวัตต์นะครับ แบบกระแสตรง ดี ซี นะครับ แต่รุ่นนี้ก็ได้รับการอัปเกรดขึ้นมานะครับ รับไฟกระแสตรงได้สูงสุดถึง แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์นะครับ ทำให้ชาร์จเร็วได้มากขึ้นนะครับ ศูนย์ นะครับ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ภายใน สี่สิบ นาที เอาล่ะก็จบสิ้นกันแล้วนะครับ สำหรับการรีวิวตัว เอ็ม จี อี เอส คันนี้นะครับ ก็หลายๆคนก็ จองกันอยู่นะครับ แล้วก็รอรับรถกัน บางคนก็รับไปแล้วก็ฝากรีวิวด้วยนะว่าใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับ วิ่งไกลกว่าเดิมจริงเปล่าสำหรับราคานะครับ เก้าห้าเก้า เนี่ยผมมองว่า จริงๆ อยากให้มีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นที่ ต่ำกว่านะครับ อย่าง mg สี่ มันจะมี แปดหกเก้า กับ เก้าหกเก้า ใช่ไหมคันนี้ก็อยากให้มีตัว แปดห้าเก้า มาสักตัวหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่ ตัดระบบออปชั่นต่างๆ ออกไปก็ได้นะครับ ก็แบบมาเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่งบไม่ถึง เก้าแสน กว่าบาทแบบนี้นะครับเอาละครับสุดท้ายนี้ใครที่สนใจครับรถยนต์ MG ES หรือ mg รุ่นอื่นๆนะครับ มาติดต่อดูรถนะครับได้ที่โชว์รูม mg Best Auto Sale สาขาเพชรเกษม หกสิบห้า นะครับ โชว์รูมใหญ่ครับ มีศูนย์บริการมาตรฐาน โปรโมชั่นดีๆนะครับส่วนลดดีๆนะครับ ลองติดต่อ Contact Sale นะครับไปได้นะครับ ผมขึ้น Contact ของส่วนของโชว์รูมบริการไว้ให้ด้านล่างตรงนี้แล้วนะครับมาลองไปดูกันได้นะครับ เอาล่ะวันนี้ผมเกมจาก GUNSEEN ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกันไว้ครับช่องทางพวกเรานะครับ Facebook YouTube TikTok นะครับ ช่อง GUNSEEN นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นฝากกดติดตามกันไว้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย